ต่อจากที่เข้ามาเป็นทหารเรือสนามบินมีสิรินธรกันทรักกันตรมศรีสะเกษร้อยเอ็ด ต่อจากอุบลรัตน์และอุบลราชธานีฝั่งทางนี้ในขอบทางนู้นเป็นเส้นรอบเมือง ที่โผล่ออกมาเองเห็นแนวถนนแล้วเป็นป่าเส้นอำเภอนาจรวยมองจาก จี พี เอส เป็นบริเวณเขตโรงเรียนนาจรวยอยู่ทางท้ายมหาวิทยาลัยอยู่ตัวในเป็น ตัวแกน เราต้องปรับโครงสร้างอาคารแล้วก็หอนอนแล้วก็แจกรถ เพื่อรับนักศึกษาแต่ละปีมาช่วงสงกรานต์หลังจากสงกรานต์จบลง เราจะเริ่มการฝึกสองอาทิตย์กลางวันและกลางคืนเพื่อมีเวลาพักแล้วมีเวลาประจำฐานแล้วมีทุนให้แล้วฝึกกับเราอยู่หนึ่งปีแล้วเกียรติบัตรเพื่อกลับบ้านแล้วเลขบัญชีแล้วที่ ฝากบอกไว้แล้วเป็นเอกสารคำอธิบายเพิ่มเติมของสิรินธรที่แล้วก็กันทรลักษ์กันถล่มนะครับ เป็นอำเภอนะครับที่เกี่ยวกับศึกษาที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่มีเสนอเข้ามา และมีทางเข้าทางออกด้านหน้าแปะป้ายอันโตอยู่บ่อไกลสหกรณ์ของโรงเรียนแล้วเป็นสนามลานกว้างอยู่ด้านกลางแล้วมีทางแยกแล้วเป็นถนนอีกข้างเพื่อจอดอุปกรณ์ยานพาหนะเพื่อฝึกทหารนะครับแล้วก็เป็นรถที่ต้องเช็คปริมาณน้ำหนักแล้วจำนวนของกระสุนแล้วก็มีรถถัง รถถังแล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ที่ต้องซ้อมแล้วก็อยู่บ่อไกลทะเลแล้วก็ยิงลงทะเลได้แล้วมีที่ล่องแพเกี่ยวกับงานท่องเที่ยวก็ด้วยน้ำตกห้วยหลวงจากทางอำเภอนาจรวยเป็นกลุ่มอนุรักษ์ เพื่อฝึกของแต่ละเทอม เพื่อให้บรรจุได้อย่างโดยง่ายแล้วความเชื่อว่ามีเงินเดือนอยู่จริง แล้วมีทุนให้จบปริญญาตรีต่อที่สาขาอาชีพเพื่ออยากเป็นครู แล้วมีผู้บริหารระดับสูงในกองทัพเสนอแล้วถ่ายรูปแล้วโพสต์แล้วฝากให้ก็มีก็ดีราชภัฏโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ห้องแบบคอนโด ส่งชื่อหรือยื่นเรื่องเมื่อฝึกเสร็จเข้าบรรจุที่แฟด มีค่าบำรุงรัฐบาลเงินเดือนได้เท่ากันได้มากกว่านั้นคืออะไร ส่วนที่ได้ทำประจำทำทุกปีต้องจ่ายกันทุกคนเป็นระดับนักศึกษา คือจ่ายครั้งเดียว แล้วมีม.ปลายแล้วม.ต้นม.สามออกแล้วม.หกออกแล้วก็ทำอีกของทุกปีใน สองปีโรงเรียนแล้วโรงพยาบาลรัฐบาลข้าราชการนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เป็นพยานแล้วต้องจ่ายค่าบำรุงอุปกรณ์ตามระเบียบแล้วคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเป็นเงินสดแล้วเติมทุนค่าสุด แล้วทุนจากรัฐบาลแล้วก็มีใบคนละนะครับแล้วมีซื้อชุดนักเรียนแล้วก็คำนวณกันแล้วก็ต้องจ่ายเงินสดเป็นค่าประกันชีวิตกับบัตรนักเรียนเขตแล้วก็เป็นมารยาทของระดับนักศึกษามัธยมแล้วก็มีบัตรนักเรียนเป็นค่าถ่ายรูปค่าอะไร หลายอย่างแล้วก็รวมกันเป็นเงินสดแล้วก็เซ็กชื่อเพื่อสมัครเข้าแล้วต้องจ่ายกันทุกคน หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเขตเทศบาลนอกนั้นถ้าให้ถ่ายรูปแล้วออกบัตรแล้วยังอุปกรณ์ยังไม่สะดวกนอกเขตเทศบาลเขาก็เก็บ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าประกันนักเรียนถ้าไม่พอใจเข้ามาในเขตเทศบาลนะครับไปเรียนที่ในเขตเทศบาลเลยไปว่าสั้นครูจะบอกเลย ที่ไหนไม่ว่าแบบดังกล่าวได้น้อยไปแล้วมีการติของอุปกรณ์การใช้งานลงทะเบียนของนักเรียนก็ดูที่ประถมซื้อหนังสือการเรียนส่วนตัวนั้นมีเติมทุน มีข้าวเที่ยงให้กินไหมต้องซื้อกินเองเป็นระดับมัธยมที่เขตเทศบาล ประถมมีค่าอาหารให้ เป็นค่าอาหารกลางวัน ส่วนเรื่องประถมมีเงินออมแล้วเงินฝากแล้วมีต้นฉบับแล้วมีคลังเรียน แล้วได้ประจำแล้วพัฒนาเอกสารแล้วศิลปะแล้วโฆษณาเข้าเขตเข้าภาคระดับประเทศเป็นศิลป์ ขึ้นมา ต่อที่จำนวนตัวเลขทำให้จำได้เป็นการ์ตูน บริพูดเรื่องผู้ใดของเทวดานาจะหลวยกายศาสตร์ศิลปะ มีรุ่นลูกและรุ่นหลานส่วนเรื่องที่มีให้ดูก็มีคนอยู่ในความจริง ส่วนที่บอกลูกกับหลานเป็นก็มีสื่อเสียงเป็นตัวละครให้ดู ส่วนเจ้ากลับมาได้แล้วประกันชีวิตนะครับเขตบริเวณ และกิจกรรมมีเวลามาโรงเรียนกับเวลาไม่ได้มาโรงเรียนแล้วคณะคุณครู ที่อยู่ในกรอบล้อรั้วโรงเรียนมีค่าบำรุงรัฐบาลนะครับ นับเป็นปีเปิดสากันที่ คุณต้องการจะสมัครไปหรือไม่สมัครไปนะครับคนที่อยู่มานานมากกว่าสิบปีผมเพิ่งเจอ ทำไมมันไม่ปันเอาเอง หรือรอมาปันให้จากคณะกรรมการ ก็เลยว่าจัดปันตามระเบียบอำเภอใครอำเภอมันมีรถรับส่งมาทุกปีทำประจำทำทุกปีเพื่อจอดอยู่บ้านเล่นสงกรานต์แล้วเรียกวันนัดจากเทศบาลแล้วประกาศเรียกรวมตัว ผู้บุคคล ที่ต้องได้ไปในปีพศแล้วดูใบนัด วันที่ขึ้นรถ คุณจะเอาอะไรไปบ้างคุณก็ ต้องเอากระเป๋าที่ไปแล้วก็ตอนกลับได้เพราะอะไรอย่าให้ทรัพย์สินทุนหายมีทุนและมีกำไรจากผู้ปกครองเป็นเวลาสองปีหรือจะอยู่กับทางเราหนึ่งปีแล้วกลับก็ได้เรา มีรถส่งกลับมาอยู่แล้วขากลับ ก็มีรถกลับขาลงส่วนพวกกลับก็ออกไป ส่วนพวกรับใหม่ก็ได้ใบนัดมาขึ้นรถ บรรจุ ลงทะเบียนนับคนเข้าแถว เอ่ยเสียง เซ็ก การ แต่งตัว เรียงกันเข้าห้องตัดผมมาแบบระเบียบเรียงคลองห้า จัดเป็นทรงนักศึกษาวิชาทหารตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วเกี่ยวกับ ข้อมูลผู้ตัดให้ไม่ได้แกล้งใคร แล้วจงเป็นทรงนักเรียน หัวเกรียนบ้างรองหวีบ้างก็มี เป็น คนที่ชอบเลือกส่วนเขาลองหวีให้อยู่แล้ว เพื่อให้เห็นสีดำแล้วดูดีในบัตรนักศึกษาวิชาทหารแล้วเขตแปดสี่หนึ่งสองแล้วผู้กองแต่ละอำเภอ แล้วรถมาเรียงกัน แล้วนัดมาคนละวัน เพื่อเข้า หอเข้าห้องนอนแล้วประจำแล้วจำนวนตัวเลขหัวหน้ากลุ่มของสองร้อย กองร้อย นะครับขึ้นปีสองก็มีอีกสองร้อยนะครับ ในนั้นที่ มีรวม คุณครู อาจารย์มาสเตอร์นะครับที่เรียกต่างกันไปแล้วรวมกันมาแล้วห้องกั้นแล้วมีบ้านพักข้างนอกแล้ว ก็มีจากรัฐบาลมีทุนให้ เนื่องจากตำแหน่งแล้วก็สังเกตจากบุคคลแล้วดูทั้ง action แล้วก็มีผู้กองแล้วก็เกี่ยวกับงานบำรุงรัฐบาลแล้วโครงสร้างที่อยู่อาศัยแล้ว หลักฐานเพื่อแสดงกับพยานว่าจะมีอะไรในอนาคตแล้วทำประจำแล้วต้องเที่ยวแล้วบริเวณแล้วก็ป้ายทางเข้าทางออกผู้ตรวจแล้วกำหนดเวลาภายในสิบสองชั่วโมงต่างกับวันหยุดราชการที่มีค่ำคืนแล้วค่ำคืนนะครับแล้วเซ็กสื่อวันอาทิตย์ปีหนึ่งปีสอง ไม่ใช่ให้ลาป่วยกลับบ้านนอกจาก ปิดเทอมคือต้องปิดประตูนะครับ คือบางทีก็มีมากต้องทำงาน พิมพ์เกียรติบัตรตั้งแต่เทอมเทอมแรกแล้วก็หยุดราชการพร้อมกันกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคือจัดระเบียบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่ออยู่ในสถานการณ์ที่แต่ปกติแล้วที่มาโรงเรียนสายอาชีพ คุณครูตอนกลางวันแล้วกลางคืนมีเวลาว่างต่างกันตรงที่มหาวิทยาลัยแล้วระดับนักศึกษาประถมมัธยมมหาวิทยาลัยวันไหนคิดไม่ออกยังไม่ได้หัวข้อใหม่มาสอน ก็ให้แต่งตัวดูดีแล้วไม่ได้โป๊มากไป เกี่ยวกับด็อกเตอร์ที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็จัดระเบียบรอแล้วเอากิจกรรมแล้ววิชามาเซ็กของตั้งแต่ระดับมัธยมแล้วมีกี่วิชานะครับแล้วสายอาชีพแล้วเลือกเข้าแล้วส่งบรรจุในสาขาของตน โรงเรียนเทคนิคเป็นโรงเรียนสร้างเพื่อตั้งร้านขายของเป็นธุรกิจอย่างเปิดเผยแล้วมีข้อมูลกิจกรรมการตั้งร้านมองทำเลแต่งร้านให้ด้วยแล้วมีทุนแล้วเกี่ยวกับการผลิตแล้วก็ทุนมาและค่าบำรุงอุปกรณ์ค่าแรง คณะคุณครูนะครับแล้วหมอนะครับแล้วก็หน่วยงานทางรัฐบาลอนามัยที่อยู่นอกเขตแล้วต้องการศึกษาแล้วยี่สิบห้าแผนกของโรงพยาบาลแล้วเพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนแล้วส่งออกนอกเขตชุมชนก็มี แล้วก็รถโรงพยาบาลรถรีเฟอร์แล้วก็ ทุนจากรัฐบาลเป็นผลงานนับบุคคล มากกว่าสามสิบเอ็ดปีเป็นประชาชนทั่วไปส่วนที่มีใบทะเบียนบ้านในสถานที่ราชการราชการรัฐบาลกองทัพนะครับเป็นใบทะเบียนบ้านที่ต้องได้ใช้น้ำใช้ไฟแล้วก็มีทางรัฐบาลติดหัวไฟแล้วก็จ่ายให้จากทางสหกรณ์แล้วมีคำตักเตือนจากผู้กองเป็นผู้สาว มีขอนอนด้วยกับครูฝึกผู้ชายหลายท่าน บางวันก็ไม่ได้ติดต่อก็ไม่ได้อะไรไม่ให้นอนด้วยขึ้นรถกลับก็มีบ่ต้องเสียใจมีวันพรุ่งนี้อีก เขาจะทำงาน ส่วนทหารเกณฑ์มีอะไรตอนกลางคืนนะครับ แล้วไม่อยากนอนหรืออยากนอนก็ได้แล้วมีหัวหน้ากลุ่มพานอน แล้วมีตรวจร่างกายแล้วมีเวรพยาบาลมาเข้า อยู่ประจำเพื่อจัดเวรแล้วสลับพยาบาลแล้วก็ฝึกงานในเขตบริเวณของโรงเรียนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นโรงเรียนทหารแล้วพยาบาลที่ต้องเข้าเวร แล้วมีตัวยาเหมือนอนามัย เป็นโครงสร้างที่ต้องตรวจร่างกายเติมน้ำเกลือหรือมีการเจ็บป่วยแก้อักเสบแล้วยาพาราทำแผลหรือมีผู้บาดเจ็บแล้วก็ต้องมีการปฐมพยาบาล ส่วนจัดเกมกีฬาของแต่ละปี เราจะมาแบบเส้นอบต.รวมถึงตั้งแต่วันเด็ก มาไวแล้วมากกว่านักศึกษาเยาวชนเป็นสโมสรแล้วก็ชิงรางวัลสองสโมสรใน รางวัลชิงชนะเลิศแล้วรองชนะเลิศเพื่อชิงไประดับประเทศระดับภาค แล้วมีการประกวดสโมสร จัดกิจกรรมฟุตบอลผู้หญิงและผู้ชายสี่ปีมีครั้งเว้นปีละสอง คือสี่ปีมีครั้งแล้วพักปีละสองมีทีมผู้หญิงและผู้ชาย แล้วชิงถ้วยรางวัลบอลโลกของประเทศและมีการถ่ายทอดสดราคาทองคำ ผลรางวัลคณะกรรมการกฎเกมกีฬาแล้วข้อมูลล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้าสุดนักกีฬา เช็คอุปกรณ์การสวมใส่ของนักกีฬาแล้วกำหนดเวลามาจากคณะกรรมการด้านกลางเหนือตกออกใต้กลางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอยู่สุดขอบประเทศไทยประเทศลาวทางภูมิด้านสูงแล้วคณะกรรมการบอลโลก ได้เสนอเกมกีฬาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาแบบสามพักแบบสอง มีบุกและลุกและรับแล้วก็ต่างกันที่เรียงกันอยู่มีรุ่นนั้นและรุ่นนั้นและสามสายสั้นตั้งแต่ระดับมัธยมประถม แล้วมามัธยมแล้วขึ้นมาวิทยาลัยแล้วไต่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วมีต่อเวลาเป็นรอบรองมี รอบรองแล้วรอบรอบชิงชนะเลิศเป็นจุดโทษ เมื่อรางวัลเสมอ แล้วนับคะแนนมา ในรอบ คัดเลือกเก็บคะแนนของสโมสรสโมสรไหนที่จะได้ไปในสองสโมสรแล้วเข้าทีมชาติแล้วส่งเตะ ชิงถ้วยบอลโลกและอีกไม่นานสถานการณ์สื่อสารช่องทีวีเขาจะเปิดข่าวกันแล้วมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายในกิจกรรมหลายสัปดาห์ที่ต้องฝึกแล้วต้องซ้อมประจำในสนามการแข่งมีมาแบบพักแบบสามสิบแล้วก็สามสิบ หรือสี่สิบ แล้วก็สิบเอ็ดตัวเรียงกันสามแถวเป็นตัวที่รัฐบาลพร้อมจ่าย นะครับเป็นระดับสายสั้นเพื่อเข้าบุกเข้ารับเข้ารุกแล้วสังเกตแล้วก็ปีดปีดแล้วก็เปลี่ยนระดับสายสั้นโดยง่าย มาแบบพักสอง ของใบแบบนี้ มีสื่อนักกีฬาทั้งกองหน้า ตัวบุกตัวรับมือประตู แบบครบชุด เรียงกันสิบเอ็ดตัว พักรออีกสองข้างวางยี่สิบสองในสนามสิบเอ็ดหรือสิบสอง เกี่ยวกับ คณะกรรมการเป่าลูกหวีดมีฟาวล์เล่นรุนแรงหรือตักเตือนแล้วมีใบแดงไล่ออกก็มีเลยต้องได้หยุดข้อมูลละเอียดคือต้องได้เข้าแล้วก็มีผู้ทำบาดเจ็บจะได้วิ่งเต็มในสามสิบนาที เตะเป็นเก้าสิบนาทีหกสิบนาทีคือหนึ่งชั่วโมงนะครับ มีพักแล้วเรียงกันมาสามสิบสามตัว มากกว่านั้นคือผู้บริหารคู่โค้ช เจ้าแหน่งตำแหน่งเจ้าของสโมสร กัปตันทีมโค้ช ผู้ที่จัดระเบียบฝึกนักกีฬา สิ่งรางวัลมีทุนมาจากรัฐบาลระดับประเทศ